เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะ
ครับผม
Pro Shop มีอะไรมาแนะนำกันค่ะ
เป็นเรื่องที่อัปเดตมากเลยนะครับวันๆนั่นคือเรื่องของเข็มขัดนั่นเอง
อื้อหือ
แต่ว่าเข็มขัดที่จะมานำเสนอในทีนี้ไม่ได้พูดถึงแฟชั่น
โอเค
แต่เป็นเข็มขัดที่สามารถลดสกอร์ได้
ค่ะ อ๋อ
จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับผม
ค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Pro Shop ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟออสตาร์นะฮะวันนี้อยู่อย่างโดดเดี่ยวครับท่านผู้ชม ไม่มีใครมาเข้าคู่หูดูโอด้วยเลยนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าในการตีกอล์ฟนะครับเราจะมีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งที่หลายคนบอกว่าจำเป็นอย่างมาก นั่นคือช่วงล่างที่นิ่งนะฮะแล้วท่านผู้ชมไปเปิดตำรากอล์ฟหรือไปดูรายการกอล์ฟต่างๆเนี่ยจะมี drill ฝึกการทำให้ช่วงล่างนิ่งเนี่ยหลายต่อหลายวิธี drill ที่คลาสสิกที่สุดที่เคยเห็นเนี่ยก็จะมีการที่ให้จดลูกนะฮะแล้วก็เอาลูกบอลมาหนีบไว้ที่ขานะครับแล้ว backswing มาให้ลูกบอลหล่น อันนั้นก็เป็นอีก drill หนึ่งที่ทำให้ช่วงล่างนิ่งนะครับหรือว่าจะเป็นการยืนบน ยืนบนลูกบอลครึ่งครึ่งบอลนะฮะให้สามารถรักษาการ balance หรือว่าการทรงตัวได้ ก็เป็นหลาย ๆ แบบนะครับที่ฝึกในเรื่องของการรักษาสมดุลของช่วงล่างให้นิ่งได้ แต่ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าในขณะที่เรามาสนามไดหรือว่าซ้อมอยู่ที่บ้านเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยหลายๆนักกอล์ฟหลายๆคนเนี่ยไม่มีแน่นอน หรือว่ายิ่งมาสนามไดใครครับจะพกลูกบอลมานะครับ ผมก็เลยอยากหาวิธีที่สามารถรักษาและช่วยอาการช่วงล่างให้นิ่งขึ้นได้ด้วยวิธี adapt หรือว่าในสิ่งที่เรามีง่ายๆฮะท่านผู้ชม อุปกรณ์ชิ้นนั้นนะฮะที่ผมอยากนำเสนอนั่นก็คือเข็มขัดของเรานั่นเองครับท่านผู้ชม แน่นอนทุกคนที่ไปสนามไดหรือว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราต้องมีเข็มขัดอยู่แล้วนะฮะก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะท่านผู้ชมที่สามารถช่วยให้ช่วงล่างนิ่งได้ วิธีของมันก็ง่ายๆเลยท่านผู้ชมแค่ถอดเข็มขัดของท่านนะครับ มาออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็รัดให้เข็มขัดเนี่ยอยู่ในช่วงของความกว้างเนี่ยให้พอดีกับช่วงของหัวเข่านะครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาเข็มขัดเนี่ยสอดไปไว้ที่เข่าทั้งสองข้าง และในขณะที่เรายืนนะฮะก็พยายามยืนโดยที่รักษาให้เข็มขัดนั้นยังคงอยู่ที่เข่าทั้งสองข้างนะมันจะต้องมีความรู้สึกว่าเราจะมีการขืนหัวเข่าทั้งสองข้างออกไปข้างนอกเล็กน้อย แต่ว่าไม่ให้เข่ากางออกนะครับผู้ชมเราต้องปรับความกว้างของเข็มขัดเนี่ยให้อยู่ในความกว้างของเข่าที่เรายืนอยู่ปกติแล้ว แน่นอนว่าเมื่อเราจดนะท่านผู้ชม เวลาที่เราขืนเข่าออกไปทั้งสองข้างเล็กน้อยเนี่ยมันจะทำให้เข็มขัดของเราเนี่ยอยู่นิ่งมากขึ้น แน่นอนนะครับท่านผู้ชมถ้าเรามีความรู้สึกว่าขืนเข่าออกไปด้านนอกเนี่ยหรือพยายามรักษายังไงก็ได้ หรือคิดยังไงก็ได้ท่านผู้ชมไม่ให้เข็มขัดนี้เนี่ยหล่นลงไปที่พื้น เราจะมีการรักษาช่วงความห่างของเข่าให้เท่ากันตลอดนะครับ เมื่อพอเราใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมีการรักษาแน่นอนพอ set up เข็มขัดไม่หลุดแน่นอนพอ backswing ขึ้นไปนะฮะพยายามรักษาไม่ให้เข็มขัดนี้หลุดออกจากเข่าทั้งสองข้างนะผู้ชมเพราะเมื่อใดที่เข็มขัดนี้หลุด นั่นแสดงว่าเข่าของเรามีการโยกหรือช่วงล่างมีการหมุนไปที่ไม่สอดคล้องกัน หรือว่ามีการเคลื่อนที่ที่มากกว่าปกตินะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยพยายามรักษาให้ช่วงของเข็มขัดเนี่ยยังอยู่ในขาทั้งสองข้างได้ นั่นแปลว่า backswing หรือว่าในช่วงการเดินทางของสวิงของท่านผู้ชม ในขณะ backswing ขึ้นไปเนี่ยมีความนิ่ง ในมาตรฐานที่ดีมากๆแล้วนะครับแน่นอนว่าการทำ drill นี้จะเหมือนการที่เอาบอลมาดีดไว้ที่ช่วงของขานะครับแต่ว่า feeling มันจะต่างกันเพียงนิดเดียวคือการที่เอาเอาบอลมาหนีบเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเอาเข่าทั้งสองข้างหนีบเข้าหากัน แต่อันนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเอาเข่าทั้งสองข้างขืนออกจากกันนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราขืนแบบนี้ได้แน่นอนว่าช่วงล่างเรานิ่งแน่นอน และอีกกิมมิคหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชม backswing ขึ้นไป โดยที่รักษาเจ้าเข็มขัดนี้ให้อยู่ในช่วงเข่าทั้งสองข้างไม่ให้หล่นนะท่านผู้ชม แล้วในขณะ downswing นะครับสามารถปล่อยให้เข็มขัดนี้หล่นลงมาที่พื้นได้ อันนี้คือข้อดีที่เป็น drill สำหรับการรักษาช่วงล่างที่ดีกว่าลูกบอลคือลูกบอลสามารถถ้าเราหนีบไว้นะฮะในขณะที่ backswing ขึ้นไปเนี่ยแน่นอนว่าช่วงล่างนิ่งเหมือนกันแต่ในขณะที่ downswing แน่นอนว่าวงสวิงของเราจะต้องมีการพับเข่าขวานะฮะเข้ามาหาเข่าซ้าย และด้วยความที่เป็นลูกบอลใหญ่ๆเนี่ยมันไม่สามารถทำให้จำลองได้เหมือนวงสวิงได้มากนะแต่ถ้าเป็นเข็มขัดเนี่ยแน่นอนคุณจะได้ช่วงบนในขณะ backswing ที่นิ่ง และในขณะที่ downswing เนี่ยคุณจะได้ช่วงล่างที่สามารถปล่อยให้เข็มขัดนี้หลุดลงไปได้ และทำให้จบวงได้เป็นเหมือนกับสวิงกอล์ฟมากขึ้นนะฮะก็เป็นอีก drill หนึ่งและเป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งนะฮะถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยมาอยู่ในสนามไดนะฮะก็สามารถนำ drill นี้หรือนำอุปกรณ์นี้มาใช้ได้ ถ้าไม่อายหรือว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้ใส่กางเกงตัวใหญ่เกินไปแล้วต้องใช้เข็มขัดรัดเอาไว้นะฮะถ้ากางเกงท่านผู้ชมไม่หลุดนะฮะลองถอดมาใช้ได้เลย ผมแนะนำว่าเป็น drill ที่รักษาเรื่องของช่วงล่างได้ดีมาก มากเลย drill หนึ่งนะครับแล้วก็อุปกรณ์หนึ่ง อย่าลืมนะครับ backswing ขึ้นไปไม่ให้เข็มขัดหลุด ออกจากขาทั้งสองข้างนะพยายามรักษาช่วงความห่างของเข่าให้เท่ากัน แล้วคุณจะได้ในเรื่องของความนิ่งของช่วงล่างและ X Factor ด้วยนะท่านผู้ชม และในขณะ downswing ปล่อยให้เข็มขัดนี้หลุดลงมาที่พื้นได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ดีๆ ที่ผมมานำเสนอในช่วงของ Pro Shop ในวันนี้ครับ อ่าก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมวันๆที่สามารถรักษาอาการแกนโยกได้
ค่ะ ใช่แล้ว
จริงๆแล้วผมเนี่ยหาอุปกรณ์อะไรที่มัน adapt มาจากร่างกายได้ เพราะว่า
อา
ตัวเองเนี่ยตอนเด็กๆไม่มีเงินไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้มันราคาค่อนข้างสูง
ใช่
ก็เลย
ถูกค่ะ
หาอะไรง่ายๆนี่แหละที่สามารถช่วยตัวเองได้โตขึ้นมาก็พยายามหาสิ่งเหล่านี้เข้ามาให้มากขึ้นนะครับผม
ค่ะ ก็เป็นการนะคะพัฒนาฝีมือกันไปโดยอุปกรณ์ที่หากันง่ายๆรอบตัวแบบนี้เลย
ใช่เข็มขัดของเราแต่ข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องใส่ ต้องเวลาถอดเข็มขัดเนี่ยต้องไม่ใช่กางเกงที่หลวมเกินไปนะ ไม่ใช่ถอดปุ๊บเอาไปรัดเข่ากางเกงหลุดนี้ตลกเลยครับท่านผู้ชมฮาเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
<laughs> อันนี้ขำๆนะโมเชก็ตลอด <laughs> เอาละค่ะ
อ่าครับ
เดี๋ยวมีข่าว พี อาร์ กันนะคะ มีอะไรกันบ้างมาติดตามกันเลยนะคะกับข่าวแรกเลยค่ะก๊อฟพันยัตนะคะ
ครับผม
Academy ก้าวสู่ปีที่
อ่า
เจ็ด แล้วค่ะได้เปิดตัวสถาบันสอนกอล์ฟอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผม
ภายใต้การดูแลของโปรพันธ์พงษ์พิพัฒน์กองทองณสนามไดกอล์ฟนวลจันทร์นะคะ
ครับ
ที่ได้รับเกียรติจากณรงค์สุขประดิษฐ์ค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการสนามไดกอล์ฟนวลจันทร์นะคะ พร้อมทั้งด้วยแขกผู้มีเกียรติค่ะ และก็สื่อมวลชนมากมายนะคะ ที่มาร่วมกันแสดงความยินดีค่ะ ภายใต้นะคะงานที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ demo อุปกรณ์กอล์ฟนั่นเอง
ครับผม
แล้วก็มี Titleist ค่ะรองเท้าจาก FootJoy นะคะมีพัตเตอร์จาก
อืม ครับผม
Scotty ค่ะคาเมรอนนะคะ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับนะคะสถาบันสอนกอล์ฟนะคะกอล์ฟพันยัต Academy ค่ะตั้งอยู่ที่สนามไดฟ์นวลจันทร์นะคะ
ครับ อื
ซอยรามอินทราสี่สิบ
ม
แยกแปดค่ะ
ครับผม
โปรเชนเคยไปหรือเปล่าเอ่ย
เคยไปแล้วนะแต่ตอนเด็กๆ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยโปรพันยังไม่ได้ไปเปิด academy ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าโปรพันนี่คือโปรที่เขียนคอลัมน์ในนิตยสารสวิงถ้าหลายคนจำไม่ได้ลองเปิดมาหน้าโปรพันนะฮะไม่ใช่พันพูแตกในชิงร้อยชิงล้านนะท่านผู้ชมโปรพันเนี่ยเขียนคอลัมน์ในสวิงมาได้สักพักแล้วผมก็เขียนก็รู้จักกันดีนะครับก็ตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่มาเปิด
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอ้ย <laughs> ค่ะ
academy ตรงนี้ขอให้ร่ำรวย แล้วก็มีลูกศิษย์สร้างนักกอล์ฟเยาวชนให้เก่งๆมากมายครับผม
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หก หก ค่ะ หรือว่าเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กอล์ฟพันยัส ดอท คอม นั่นเองค่ะ
สำหรับข่าว พี อาร์ ข่าวต่อมานะครับสนามกอล์ฟนารายฮิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับจังหวัดลพบุรีนะครับจัดแพ็กเกจออกรอบหนึ่งวัน
ค่ะ
พักหนึ่งคืนนะครับพร้อมอาหารเช้าวันธรรมดาคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
วันหยุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจองเวลาออกรอบนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยโดนใจมากราคาถูกมากรวมที่พักแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองนะ
อีกหนึ่งข่าว พี อาร์ ของเรานะคะ แหลมฉบัง International Country Club จังหวัดชลบุรีค่ะ ได้จัดโปรโมชั่นนะคะ ออกรอบทุกวันอังคาร กรีนฟรีนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับผม
และ Night Golf นะคะ ทุกวันพุธกรีนฟรีค่ะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อืม
ยกเว้นวันหยุดนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ จองออกรอบนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม ค่ะ
ยังไม่หมดนะฮะท่านผู้ชม <laughs> มีข่าว พี อาร์ สนามไปแล้วสองข่าวผมมีอีกสนามหนึ่งครับสนามไมด้ากอล์ฟคลับนะครับจังหวัดกาญจนบุรีจัดโปรโมชั่นออกรอบวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับกรีนฟรีเพียงแค่
แน่นเลย ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือเลือกแพ็กเกจออกรอบสามสิบหกหลุมวันหยุดไม่รวมแคดดี้นะครับพร้อมที่พักหนึ่งคืนด้วยและอาหารเช้านะครับราคาคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด หก นะฮะก็เป็นโปรโมชั่นสนามกอล์ฟผมว่าราคาเนี่ยโดนใจแล้วก็สนาม
ทุกสนามเลย
ถูกต้องฮะแล้วก็เป็นสนามที่หลายคนพูดถึงว่าเป็นสนามที่น่าตีมากๆด้วยครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
ยังไงก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่เบอร์ที่เราได้ให้ไปค่ะ
ครับผม อืม
แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีข่าวโปรโมทสินค้านะคะ หรือว่าโปรโมชั่นดีๆแบบสนามกอล์ฟต่างๆนะคะก็ส่งมาได้เลยที่
ครับผม ถูกต้อง
club eighteen golf at gmail dot com ค่ะ
ใช่ครับในอีเมลของเราก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาได้นะครับและส่วนใน Facebook ของเรานะครับก็ Facebook Golf Club สิบแปด นะครับ
ค่ะ
ในนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ให้อัปเดตข่าวสารต่างๆมากมายแล้วก็คอลัมน์ต่างๆที่โปรของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรแจ๊บโปรเบนโปรนบผมนะฮะเขียนแล้วคอยอัปเดตกันก็จะไปอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมต้องเข้ามาติ๊กไลค์ก่อนนะฮะแล้วก็สามารถมาเป็นเพื่อนกันได้
ค่ะ
และก็รับข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญบางสัปดาห์เราจะมีแจกของรางวัลถ้าใครที่เข้าไปติ๊กไลค์เนี่ยจะเห็นคำถามแน่นอนบางคนไม่ได้ดูในรายการ
ใช่แล้ว อืม
เนียนไปตอบตลอด <laughs> นะแต่ว่าก็ไม่ไม่เป็นไรครับถือว่าก็ยังร่วมสนุกกันนะฮะผมเองก็เคยทำนะครับเมื่อก่อน
ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้ทำรายการนะ
<laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เอง
บางทีไม่ได้ดูรายการเห็นเขาตอบอะไรกันก็ก๊อปมาตอบเลยอ่ะ
อ่า
นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถทำได้ก็ไปติดตามข่าวสารอย่าลืมติ๊กไลค์กันด้วยนะครับแต่ที่สำคัญท่านผู้ชมยังมีอีกเพจหนึ่งนะฮะนะเพจโปรเชนนะมารบกวนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ยังไงอ่ะ อ่า
ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะฮะสามารถมาไลค์เพจโปรสหรัฐได้นะครับคนนี้ในอ้อมอกอ้อมใจทั้งนั้นจะเป็นเรื่องราวเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเทรนด์แล้วเป็นเรื่องราวจิตวิทยาแล้วส่วนใหญ่นะครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่า
โอ้โห
มาทางนี้กำลังดี เพราะว่ามันจะได้แตกต่างจาก
โอ้
Club Eighteen นะครับ ก็สามารถเข้ามาเป็นเพื่อนกับผมได้ครับ
ค่ะ สงสัยวันต้องรีบ add friend เลยเนาะ สนใจอยู่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไปกดไลค์
คุณไลค์หรือยัง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลค์เดี๋ยวนี้เลย
<laughs> โอเค
ครับ
ยังไงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Club Eighteen ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว
ครับผม
ก่อนที่จะจากกันไปค่ะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากช้างค่ะ
อีซูซุครับ
ค่ะ เสื้อผ้าไนกี้นะคะที่วันๆใส่อยู่นี้ค่ะและก็นะคะก็ขอฝากเอาไว้นะคะสำหรับ
ครับผม
Club Eighteen ของเราค่ะ ทุกวันอังคารค่ะ เวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มตรงค่ะที่ช่อง
ครับผม
หกเจ็ดห้า ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ติดตามชมไม่ทันใน First Run นะฮะเรามี rerun ให้ท่านผู้ชมชมอีก สอง รอบนะครับ ในวันอังคารเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่งและในวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนั่นเองครับผม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
G A Tour. He's now seven under. Solo first, Zach Johnson. He's won it before, trying to win it again, but what happened there?
That was some reaction he, he put on there. Heard a strange noise.
And it turns out it was, and he would take the drop, pitch it to twenty feet. This tournament, like at the age of nineteen, in the hands of Jordan Spieth, defeating Gillis on the second playoff hole. Is this real? Look at what Jordan Spieth has been doing, the first player since Tiger Woods.